สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันพฤหัสนะครับ มื้อนี้สิมารีวิวสวนให้เบิ่งครับ สวนเกษตรที่ผมได้เฮ็ดไว้ครับ ว่าช่วงนี้หน้าฝนผมปลูกหยังแหน่ครับ ไปเบิ่งกันเลยครับ ครับ อันนี้ก็สิเป็นแปลงผักกาดนะครับ ผักกาดที่แม่มาปลูกไว้ครับ ที่มาปลูกไว้ครับ ก็ทันได้งามครับ แปลงนี้ครับ พอดีเจอฝนครับ ฝนตกแรง อันนี้ก็สิเป็นผักอีตู่ครับ ถืกฝนถืกฝุ่นก็งามขึ้นครับ นี่ อันนี้สิให้เป็นมะเขียบครับ เห็นบ่ครับพี่น้อง เขียบในหนาครับ นี่ครับ เขียบในหนา ปีนี้เป็นหลายครับ เพราะว่าเป็นหุ่นแรก อันนี้ผักกาดที่ปลูกไว้ครับ ปลูกได้ประมาณจากเกือบ 2 อาทิตย์แล้วครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็ได้ผลดีครับ กำลังเป็นซอมดอกครับ ก็เดี๋ยวก็สิต้องตัดขายครับ มัดละ 5 บาท 10 บาทก็ว่าไปครับ อันนี้ก็ขายดีครับ อันนี้ก็ขายดี ทุกอย่าง <laughs> ทุกอย่างได้ขายเป็นเงินหมดเลยครับ สิให้เบิ่งบักเขียบครับ ให้เบิ่งน้อยหน่าครับ ให้ดูน้อยหน่านะครับ จริงๆ ก็คือบ่ได้ว่าตั้งใจสิปลูกบักเขียบเด้ครับ ก็คือปลูกบักเขียบนี่เป็นพี่เลี้ยงผักหวานที่ปลูกครับ แต่ว่ามันก็ได้ผลดีครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็เก็บขายหุ่นหนึ่งแล้วครับ ก็ได้ขายหลายครับ ก็ได้เงิน 1,000 กว่าบาทอยู่ ขายแน่กินนำแน่ครับ ก็หลายต้นอยู่ครับ เกือบประมาณ 30-40 ต้นครับ ครับ นี่ครับ แปลงนี้ก็เป็นแปลงผักกาดนะครับ แปลงผักกาดที่ปลูกไว้ครับ ครับ พอดีเจอฝนครับ ฝนตกแรงมันก็เลยบ่ค่อยงามครับ ครับ พอหมดฝนแล้วก็เริ่มขึ้นแล้วครับ ก็เริ่มเขียวขึ้นแล้ว อันนี้ก็สิเป็นผักหอมครับ ผักหอมที่มันแก่แล้วครับ อันนี้ก็สิเป็นอีกผักหวาน ผักกาดอีกแปลงหนึ่งครับนี่ ผักกาดอีกแปลงหนึ่ง โอ้ งามครับ งาม เห็นบ่ครับ สิให้เบิ่งซูมเบิ่งใกล้ๆ ครับ ผักทุกอย่างนี่อยู่นี่ปลอดสารนะครับ เด้อ บ่ใส่เคมี บ่ได้ใส่สารฉีดยาจักอย่างครับ ก็ส่วนมากสิใส่ปุ๋ยขี้ไก่ครับ นี่ให้เบิ่งผักหวานต้นนี้ครับ ผักหวานต้นนี้ก็งามครับ สูงแล้วครับ เกือบ 100 เซน เกือบ 100 เซนแล้วครับ แปลงนี้ก็สิเป็นหอมครับ หอม หอมก็เก็บขายได้เกือบหมดแล้วครับ นี่ครับ เริ่มวายแล้วครับ หลายเดือนแล้ว อันนี้ก็สิเป็นผักกาดด้วยกันครับ พอดีหว่านเม็ดมันหลายครับ เม็ดหลายก็เลยต้องพยายามแปะครับ ต้องพยายามแบ่งให้มันเอามาปลูกให้มันหลายๆ ครับ อันนี้ก็สิเป็นบักม่วง บักม่วง เดี๋ยวนะครับ จำชื่อบ่ได้ บักม่วงพิมพ์ เอ้าจำชื่อบ่ได้เดี๋ยวสิบอกอีกทีนึงนะครับเด้อเป็นนอกฤดูครับเป็นดอกหมากนอกฤดูแต่ว่า บ่ฮู้ว่ามันสิติดหมากบ่เพราะว่า นี่ครับแมงหลายครับเป็นแมงหลายมากินหมากครับกินดอกมันครับ ก็เป็นหลายเติบอยู่ครับเดี๋ยวรอลุ้นเบิ่งครับว่า มันสิติดหมากบ่ ผมจำชื่อบ่ได้อีหลีครับ <laughs> มันยังเช้าอยู่ครับเบลอๆ สมองทันได้แล่นครับ แต่ว่ากินหมากแซ่บครับหมากสุกก็แซ่บครับ โอแก้วขมิ้นครับขอโทษโอเคจำได้ครับอันนี้เป็นบักม่วงแก้วขมิ้นนะครับแก้วขมิ้นออกนอกฤดูครับแก้วขมิ้น ผู้ใดมีสูตรดีๆแนะนำเลยนะครับว่า พยายามให้มันติดลูกนี่ต้องใส่สารหยังเร่งครับ อยากให้มันติดลูกครับเพราะว่านอกฤดูครับมันหากินยาก โอเคครับอันนี้ก็สิเป็นบักม่วงครับบักม่วงก็ อันนี้เป็นน้ำดอกไม้สีทองครับ ผักกาดครับผักกาดก็หลายครับ ช่วงนี้ส่วนนี้ก็สิเป็น ข้าวโพดครับข้าวโพดข้าวเหนียวครับข้าวโพดข้าวเหนียวก็ กำลังสิแก่ครับกำลังสิเป็นฝักแล้ว ปลูกแซมกับบักเขือครับ อันนี้เป็นบักเขือเปราะนะครับบักเขือเปราะ บักเขือเปราะบักเขือยาวครับ อันนี้ที่ปลูกได้ประมาณ 4-5 เดือนแล้วครับตั้งแต่กลับมาอยู่ บ้านครับจังจากโควิดครับก็ เนี่ยครับประมาณแค่20ต้นนะครับ20กว่าต้นครับ20ต้นแต่ว่า สิบอกว่าได้เงินขายได้เงินประมาณ 3,000 แล้วครับ แค่นี้ครับ ให้เบิ่งครับช่วงนี้ก็ยังออกลูกเลยครับแต่ว่าก็เริ่มน้อยลงแล้วครับลูกก็สิบ่ใหญ่บ่สมบูรณ์แล้วครับเพราะว่ามันเฒ่าแล้วครับนี่ครับ เขือครับนี่ครับ ถุงละ10 บาทครับขายอยู่บ้านก็ได้เงิน หลักพันแล้วครับ 3,000 กว่าบาทแล้วครับ 3,000 กว่าบาทแล้วครับ คุ้มอยู่ครับถือว่าคุ้มอยู่ บ่ได้ดูแลหยังหลายเลยครับ นี่ครับผักกาดครับ กำลังเป็นซ่อมครับนี่ครับซ่อมมานี่ครับผักกาด เดี๋ยวตกไปว่านไม้แล้วครับว่านแล้วก็สิแปลไม้อีก เพราะว่าขายดีครับ ก็เด็กลูกค้านิยมครับเพราะมันคนบ่ค่อยปลูกครับมันช่วงนี้มันปลูกยากดูแลยากครับ หน้าฝนนี่มันดูแลยากครับความชื้นแน่ โรคแมลงแน่ครับ อันนี้ก็ให้เบิ่งบักเขียบครับให้เบิ่งหน่อยหนาครับ หน่อยหนามั้งครับ อันนี้ทันได้แก่ครับอันนี้ทันได้แก่ ก็น่าสิประมาณจาก 2-3 มื้อครับ 2-3 มื้อจะให้เบิ่งหมากที่มันแก่แล้วครับ ลูกใหญ่ครับเพราะว่ามันเป็นปีแรกครับ บักเขียบปีแรกก็สิใหญ่จักหน่อยครับ ค่อนข้างที่สมบูรณ์ครับนี่ครับพี่น้อง หลายต้นอยู่ครับ อันนี้ก็สิ เป็นข้างบวบหอมครับบวบหอม บวบหอมก็กำลังออกดอกครับ กำลังสิเป็นดอก อันนี้ก็แก้วมังกรนะครับ แก้วมังกร แก้วมังกรก็ปลูกยากเติบครับ เพราะว่าแมลงหลายครับ พืชแมลงหลายครับ มันมากินใบกินน้ำเลี้ยงครับ ก็บ่พยายามใส่ยาเคมีครับ เพราะว่าสวนนี้สิให้เป็น 100% ปลอดสารเด้อครับ นี่ครับ บวบก็งามดีครับ นี่ครับพี่น้อง กำลังขึ้นค้างครับ เฮ็ดค้างให้มันครับ บวบหอมครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นแก้วมังกรด้วยกันนะครับ อันนี้ก็สิเป็นแก้วมังกร อันนี้ก็สมบูรณ์ดีครับ เพราะว่าปลูกบ่ได้ในพอปีครับ นี่ครับ ขึ้นยอดสูงแล้วครับ นี่ครับ ปีหน้าน่าสิได้ผลครับ อันนี้ก็มะเขือเปราะครับ มะเขือเปราะ โอ้ มะเขือหลายครับ พี่น้อง มะเขือหลายครับ เพิ่งเก็บไปเมื่อวานเมื่อก่อนเลยครับ เริ่มมีหมากอีกแล้วครับ ก็ต้องเก็บ เก็บเรื่อยๆครับ 3-4 มื้อก็เก็บทีหนึ่งครับ เก็บไปขาย นี่ครับ นี่ที่มันดูแลหญ้า คุมหญ้าได้ก็สิเป็นจั่งซี้ครับ นี่ครับ ก็สิน่าเดินครับ เป็นตาเดิน มะพร้าวนี่ก็ปลูกประมาณปีกว่า 2 ปีแล้วครับ ก็เติบโตได้ผลเป็นที่น่าพอใจครับ แต่ว่าก็บ่ส่ำใด นี่ครับ บักเขือครับ บักเขือ เป็นหยังก็ปลูกบักเขือบัดนี้ครับ บักเขือปลูกง่ายครับ ดูแลง่ายครับ ให้ปุ๋ย ให้น้ำพอเพียงแล้วก็โอเคแล้วครับ บ่มีแมลงมารบกวนครับ นี่เบิ่งเด้อครับ กำลังสิงามนี่ครับ แล้วก็เก็บหมากได้เกือบซุมื้อครับ เก็บได้เรื่อยๆ เป็น 3-4 เดือนครับ เนี่ยครับ ก็ขายง่ายครับ ปลูกง่าย ขายง่าย ปลูกแซมครับ ปลูกแซมไปเรื่อยๆครับ พื้นที่ตรงไหนว่างเราก็ปลูกเรื่อยๆครับ จริงๆ พื้นที่หม่องนี้ไร่หนึ่งครับ ไร่หนึ่ง แต่ว่าอยากปลูกผักหวานครับ แต่ว่าผักหวานก็ทันได้ผล เราก็ต้องหาพืชอย่างอื่นมาแซมครับ เพื่อให้มันได้มีรายได้ แล้วก็ให้มันได้เกิดประโยชน์ครับ นี่ครับ ข้าวโพดนี่ครับ ก็เริ่มสิได้กินฝักแล้วครับ ข้าวโพดก็เริ่มสิได้กินฝักแล้วครับ นี่ก็โอเคครับ แม้ว่าฝักบ่ใหญ่ครับ แต่ว่ากินแซ่บ มะม่วงนี่ก็เป็นมะม่วงเขียวเสวยครับ แต่ถ้าได้เห็นผลครับ ปีนี้น่าสิเป็นฤดูหน้าครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นแก้วมังกรนะครับ นี่แก้วมังกรครับ ปลูกเป็นหัวเลยครับ นี่ครับ เห็นบ่ครับ แก้วมังกรกับปีนี้ให้ผลดีครับ แต่ว่าก็บ่ส่ำใด แต่ว่าก็เริ่มให้ผลแล้วครับ นี่ครับ ที่เห็นผลนี่ครับ นี่ครับ แก้วมังกร เนื้อสิเป็นสีม่วงนะครับ บ่แม่นสีขาวครับ แก้วมังกรเนื้อสีม่วง กินแซ่บครับ กินแซ่บ ก็มีโรคครับ มีโรค มีแมลงมากวนครับ สิให้เบิ่งว่าโรคหยังแน่นี่ครับ มันเป็นเพลี้ยครับ เป็นเพลี้ย นี่ครับ นี่ครับ ก็สิบ่สมบูรณ์ครับ นี่ครับ หมากก็ นี่ครับก็บ่ส่ำใดครับ ไม่ได้ฉีดยาครับไม่ได้ฉีดยา เพลี้ยหลายครับแมงก็หลายก็ ว่ากันไปครับก็แบ่งกันกินไปนี่ครับตัวนี้ครับ อันนี้ไร่ข้างๆกันนะครับเพิ่นก็สิปลูกมันครับเห็นบ่ครับ เพิ่นฉีดยาฆ่าหญ้าครับพี่น้อง เพิ่นฉีดยาฆ่าหญ้าข้างๆก็ จริงๆก็บ่สมควรนะครับเพราะว่ามันมีแต่เคมีครับ แต่ว่าก็ห้ามเพิ่นบ่ได้ครับนี่ครับให้เบิ่งพื้นที่รอบๆครับ เดี๋ยวสิให้เบิ่งอันนี้ทันได้เอาหญ้าเด้อครับนี่เบิ่งดูครับ คราวเดียวเด้อครับเนี่ยพอเดือนครับหญ้าขึ้นรกอีหลี อันนี้ก็สิเป็นส้มโอครับส้มโอพันธุ์หวานครับ น้อยหน่าผู้ใดอยากได้ก็สั่งได้นะครับเด้อ ผมขายโลละ40 บาทครับส่งเคอรี่ครับทั่วประเทศครับ นี่ครับเบิ่งให้เบิ่ง ท่านได้ใหญ่เด้ครับท่านได้สุกนี่ครับตามันจะได้ตีครับนี่ครับ ก็หลายอยู่ครับน่าสิ หมดรุ่นนี้ก็สิหมดแล้วครับผักหวานนี่ครับให้เบิ่งผักหวานครับ ผักหวานปลูกอยู่ใต้ต้นมะเขียบนะครับนี่กำลังสิงามคือกัน นี่ครับให้เบิ่งน้อยหน่านี่ครับนี่ความงามครับ แซมด้วยยางนาครับ ยางนาก็ปลูกเป็นแนวหัวครับเป็นหัว นี่ครับผักหวานครับผักหวานต้นผักหวาน แปลงนี้แม่เราสิปลูกถั่วนะครับนี่ครับ <laughs> คนปลูกถั่ว ปลูกถั่วฝักยาวครับ ก็คือ ไปเรื่อยๆครับเปลี่ยนไปเรื่อยๆเปลี่ยนแปลงเลยเพราะป้องกันโรคครับอันนี้ก็สิเป็นผักหวานครับผักหวานอายุประมาณ2 ปีแล้วครับเพราะว่าผมเฮ็ดสวนนี่ก็ปี 2018 ครับนี่ครับ ซุมนี้เป็น ผักหวานรุ่นใหม่ครับเพิ่งปลูกครับ เป็น เอาต้นแค่เป็นพี่เลี้ยงครับแค่เป็นพี่เลี้ยง อันนี้ ให้เบิ่ง2 ปีครับให้เบิ่งผักหวาน2 ปีนี่ครับประมาณส่ำนี้ครับ อยู่นี่ก็หุ่นนี่ครับหุ่นผักหวานต้นนี้ก็ประมาณ 50-60 ต้นแหละครับก็บ่ส่ำหลายก็บ่ส่ำน้อยครับแต่ว่า ก็ปลูกเรื่อยๆครับปลูกเรื่อยๆมันตายแน่ ยังแน่ครับก็ บ่ซีเรียสครับเพราะว่าที่ผ่านมาเราบ่ค่อยได้ดูแลครับไป เฮ็ดงานกรุงเทพครับก็บ่ค่อยได้ดูแลก็ รอดส่ำนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ อันนี้เป็นหอมครับหอมที่ปลูกใหม่ครับเป็นแปลงหอมใหม่ นี่ครับหอม ปลูกทุกอย่างที่อยากครับปลูกทุกอย่างที่กินนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแปลงผักกาดด้วยกันครับนี่ครับ เอาจากนี้ครับที่ไปปลูกใหม่ครับเอาแยกจากนี้แหละครับ ก็มีครับมีหอมมีผักชีผสมกันครับ ก็กำลังสิงามเหมือนกันครับนี่ครับ กำลังสิงาม กล้วย นี่ก็สิเป็นกล้วยปากช่อง 50 นะครับ นี่ครับ กล้วยพันธุ์ปากช่อง 50 แต่ว่าก็บ่งามครับ เพราะว่ามันแล้งครับ ปัญหาก็คือความแล้งครับ หน้าแล้งครับ แต่ว่าก็ลูกงามครับ ลูกสวยดี แปลงนี้ก็จะเป็นถั่วอีกแปลงหนึ่งครับ เป็นถั่วอีกแปลงหนึ่งที่แม่มาปลูกไว้ครับ แม่ปลูกแต่ว่าเป็นคนดูแลคือผมครับ ปลูกถั่วขายครับ มัดละ 10 บาท กำลังสิเป็นดอกนี่ พอเห็นบ่ครับ นี่ครับ กำลังสิเป็นดอก เฮ็ดเกษตรต้องประณีตแล้วก็ใจเย็นครับ ต้องมีความประณีตแล้วก็ใจเย็นแน่ เพราะว่ามันต้องเอาใจใส่ดูแลครับ เพราะว่าจริงๆ ศัตรูมันก็หลายครับ พวกแมลงพวกหยังนี่ก็หลายครับ อันนี้ก็แตงครับ แตงกวาครับ แตงกวา เห็นบ่ครับพี่น้อง นี่แตงกวา แตงกวาต้องเฮ็ดร้านให้มันนะครับ ก็คือเอาไม้ขึ้นมาครับ เอาไม้ขึ้นมาคือบักถั่วครับ ให้มันมีพื้นที่ให้มันได้เดินได้เกาะเกี่ยวครับ นี่เห็นบ่ครับ นี่ก็เริ่มเป็นหมากแล้วครับ เป็นหมากน้อยแล้ว เห็นบ่ครับ ก็เป็นดอกเป็นหมากครับ ก็ได้กินครับ บ่ต้องซื้อครับ เอาง่ายๆ ครับ ก็บ่ต้องซื้อครับ ลดรายจ่าย ลดรายจ่ายให้มันได้มากที่สุด ซื้อที่จำเป็นครับ ซื้อของที่จำเป็นครับ ของใดที่บ่จำเป็นเฮาก็พยายามลดครับ ลดต้นทุน เดี๋ยวนะครับเด้อ ผมสิพยายาม อันนี้ครับ ให้เบิ่งครับ ให้เบิ่งหมากมันครับ นี่ครับ เป็นหมากหลายแล้วครับ ก็เป็นหมากน้อยแล้วครับ เป็นหมาก ก็โอเคครับ ได้ผลที่เป็นหน้าที่พอใจ นี่สิให้เบิ่งครับ หญ้าหลายครับ ต้องเอาหญ้าจักมื้อหนึ่งครับ อันนี้ก็กล้วยครับ กล้วยถืกฝนแล้วก็งามดีครับ กล้วยถืกฝนแล้วก็งามดี แต่ว่าก็ปลูกแน่นหลายก็ดูแลยากครับ มันรก ต้องคอยจัดการครับ ที่สำคัญนี่คือคันสิปลูกผักก็คือระบบน้ำครับ น้ำกับปุ๋ยครับ ปุ๋ยก็พยายามบ่ให้ใส่ปุ๋ยเคมีนะครับ แต่ปุ๋ยอินทรีย์บ้านเฮาเนี่ยครับ ปุ๋ยขี้วัว ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยขี้ไก่นี่ครับ ส่วนผมนี่ใส่ปุ๋ยขี้ไก่ครับ เพราะว่าที่นี่เพิ่นสิเลี้ยงไก่หลายครับ อันนี้ก็สิเป็นน้อยหน่าครับ น้อยหน่า เก็บไปแล้วส่วนหนึ่งครับ ก็ยังอยู่อีกส่วนหนึ่ง นี่ครับ ปลูก อันนี้ก็สิเป็นปลูกพริกครับ ปลูกพริก ปลูกข้าวโพดอีกรุ่นหนึ่งครับ นี่ก็สิเป็นแตงโมครับ ปลูกแตงโมหุ่นหนึ่งครับ นี่ครับ อยากกินแตงโมครับ หากินยาก บ่ยากหรอกครับ แต่ว่ามันก็บ่ส่ำสิหวานนะครับ ก็เลยแบบปลูกกินเองดีกว่า ก็เริ่มเห็นดอกแล้วครับ เห็นดอกเห็นหยังแล้ว แต่ว่าทันได้เห็นหมากมันครับ นี่ครับ มีดอกมีหยังออกมาแล้ว ก็บ่น่าสิเกินอาทิตย์ครับ ก็สิได้เห็นหมากมันแล้ว นี่ให้เบิ่งหมากมันครับ เป็นลูกแล้วครับ เป็นลูกน้อยๆ แล้ว นี่ครับ เห็นบ่ครับ กล้องบ่ชัดปานใดนะครับ <laughs> บ่ซูมครับ นี่นะครับ สวนเกษตรครับ นี่ครับ ใช้เวลาว่างครับ นี่ครับ เป็นหมากแล้วครับพี่น้อง เป็นหมากแล้ว เห็นบ่ครับ เดี๋ยวเด้อ ผมจะให้เบิ่ง นี่ครับ นี่ครับ เป็นหมากแล้ว ก็เดี๋ยวก็สิได้กินหน่วยมันแล้วครับ นี่ครับ ก็ปลูกซุอย่างครับ ปลูกซุอย่าง ยังไงก็คอยติดตามนะครับเด้อ คอยสิอัปเดตให้เบิ่งครับ อัปเดตให้เบิ่งว่ามีหยังแหน่ ช่วงนี้ก็นี่แหละครับ เป็นผักอายุสั้นครับ ผักอายุสั้น แล้วนี่ก็ปลูกมะละกอ ปลูกบักฮุ่งครับ เพราะว่าอยู่บ้านก็ขายส้มตำครับ น้องสาวขายส้มตำก็ปลูกบักฮุ่งเพื่อเอาขายหมาก เอาหมากไปขาย เอาไปเฮ็ดส้มตำขายครับ เฮ็ดเกษตรก็เฮ็ดเป็นอาชีพอดิเรกเลยครับ เป็นงานหลักหรืองานรองก็ได้นะครับ ว่างๆ ก็เฮ็ดออกกำลังกายครับ บ่ต้องซีเรียสครับ บ่ต้องซีเรียสก็คือ ช่วงไหนมันแดดเฮาก็บ่เข้าสวนครับ มันแดดเฮาก็ออกแดด ออกจากมาเฮ็ดงานช่วงที่มันหมดแดดแล้วครับ หรือว่าแดดมันเซาฮ้อนแล้วครับ พื้นที่นี่ 1 ไร่นะครับ 1 ไร่ แต่ว่าจุดประสงค์ก็คืออยากเฮ็ดสวนผักหวานครับ นี่ครับ เห็นบ่ครับ ผักหวานนี่ครับ ผักหวานต้องมีพี่เลี้ยงนะครับ เป็นต้นไม้นี่ครับ ผมใส่หลายอย่างครับ อยู่สวนก็มีน้อยหน่าเป็นพี่เลี้ยงครับ น้อยหน่าเป็นพี่เลี้ยงนี่ครับ แล้วก็นี่ก็เป็นแคครับ เป็นแคเฮ็ดเป็นพี่เลี้ยงนำนะครับ แล้วก็มีต้นมะขามเทศครับ นี่ครับ มะขามเทศ ครับ ก็มีมะขามนะครับ เป็นพี่เลี้ยง ระหว่างช่วงที่มันทันได้โตครับ มันทันได้ใหญ่นี่ครับ เฮาก็ปลูกพืชอื่นแซมได้ครับ เป็นรายได้เสริมครับ เป็นอย่างผมปลูกนี่ครับ ผมปลูกข้าวโพด ปลูกหอม ปลูกผักกาด ปลูกบวบ ปลูกมะเขือครับ ปลูกถั่ว นี่ครับ เป็นรายได้เสริมครับ ก็คือเป็นพืชหมุนเวียนครับ เพราะว่ามันให้มีรายได้เกิดขึ้นตลอด ก็แล้วแต่ครับ บ่ว่าจริงๆ ที่ข้างๆ นี่เพิ่นก็ปลูกมันครับ เป็นพืชอายุยาวครับ เป็นกินเงินรายปีครับ มันก็สิบ่ดูแลยากครับ ปลูกแล้วก็ถิ่มเลยครับ แต่ว่าถามว่ารายได้มันโอเคบ่ ผมว่าไร่หนึ่งมันก็ได้ประมาณ 10,000 กว่าบาทครับ 10,000 กว่าบาท เกือบ 20,000 หักค่าแรงงาน หักค่านั้นค่านี้แล้ว ผมว่ามันก็บ่คุ้มครับ มันก็บ่ดีส่ำปลูกพืชเนี่ยครับ ปลูกผสมผสานคือผมปลูกเนี่ยครับ ผมปลูกทุกอย่างเนี่ยครับ มันก็ได้กิน ได้ขายครับ เผลอๆ มันอาจสิได้หลายกว่าปีละ 10,000 กว่าบาท ปีละ 20,000 ครับ เพราะว่าเราได้ขายซุมื้อครับ มื้อละ 500 มื้อละ 300 มื้อละ 100 ก็ว่าไปครับ แต่ว่ามันก็ได้ซุมื้อครับ นี่แหละครับ จั่งใดก็ฝากติดตามด้วยครับเด้อ สำหรับคลิปมื้อนี้ก็แค่นี้ก่อน สวัสดีครับ